สวัสดีค่ะ แม่ฟ่อนโตไปด้วยกัน Family Journey ค่ะ คลิปนี้มากับลูกสตาร์คนะคะ อืม เราจะมาทำกระตุ้นพัฒนาการลูกน้อยวัย เจ็ด เดือนค่ะ ซีรีส์นี้หายไปหลายตอนเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร กลับมาแล้วนะคะ อันนี้สำหรับลูกวัย หกถึงเจ็ด เดือนหรือ เจ็ด เดือนบวกนะ อ่ะ ท่าแรกนะคะ อยู่ในท่านี้ก็คือท่าจับให้ทรงตัวด้วยขาค่ะ จะจับแล้วก็พยายามหิ้วแค่ปีกเบาๆแบบนี้ แล้วก็ถ้าเขากระโดด คนนี้ท่านี้เขาเก่งมากแล้ว เขาก็เลยกระโดด ถ้าเขากระโดดเราก็ยกลอยค่ะ ถ้าเหมือนโบราณโบราณก็จะเหมือนตั้งไข่ แต่คนนี้ไม่ยอมตั้งไข่แหละ จะกระโดดอย่างเดียว <laughs> เนี่ยจะงอขาอย่างเดียวนะคะ ก็ท่านี้จะเป็นการทำให้ลูกของเรารู้ว่าตัวเองมีขา แล้วก็ได้ฝึก balance ตัวเองด้วย แล้วก็จะทำให้ขาของลูกแข็งแรงค่ะ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ไอ้น่าไม่หยุดเลย ท่านี้ก็จะเมื่อยแขนหน่อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ พอลูกเขาแบบชอบ เนี่ยตัวนี้ก็เรื่อยๆเลยค่ะ แขนก็จะเป็นกล้ามได้ อ่า ท่าแรกไปแล้ว ต่อไปท่าที่สองในคลิปนี้ที่จะให้ก็คือท่า sit up ท่า sit up เนี่ย เราจะจับลูกของเรานอนหงายนะคะ นอนหงายเลย หันหน้าเข้าหาเราแบบนี้ แล้วก็จับมือ จับมือ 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 ให้เขาจับมือเรา แล้วก็นี่ค่ะ ดึงขึ้น เนี่ยยอม sit up แต่ง่ายเลย อย่างง่ายเลย แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆ พาเขาลงด้วยนะคะ อ่า ตอนลงเนี่ย แอบเอานิ้วมาพยุงคอนิดนึง ชอบใช่ไหมคะ เอาอีกนะคะ sit up เนี่ยก็จะได้แรงจับที่มือของลูก แล้วก็ได้เกร็งกล้ามเนื้อต่างๆ ตรงแกนกลางนะ อีกที่หนึ่ง three two one โอ้โห นี่คนนี้ชอบท่านี้มากเลยค่ะ เอาลงนะ ลง ฮูบจุ่ม ดึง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  เอาอีกไหมคะ หนึ่ง สอง นี่นะคะ จะยกแล้วนะคะ จับมือแม่ให้แน่นก่อน อันนี้เราต้องให้เขาจับมือเราให้แน่น หนึ่ง สอง สาม อุ๊ย จะจะจะเอ๊ะลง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 ตุ่มไอ้ที่หนึ่ง เอาไม่ขึ้นหรอ หนึ่งสองสาม ตึง อ่า แล้วท่านี้ ท่า sit up เนี่ย ก็จะทำให้ลูกของเราเนี่ย มาสู่ positioning ของการนั่งได้อย่างง่ายด้วย นี่เจ็ดเดือนก็จะเริ่มนั่งด้วยตัวเองได้แล้วนะคะ อึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ก็ตัวเริ่มแข็งก็ปล่อย เราปล่อยอยู่ในข้อกั้นก็ปล่อยสบายๆได้ ไม่ต้องกลัวตก ไม่ต้องกลัวอะไร ค่ะ วันนี้ก็มาสองท่าง่ายๆนะคะ ท่าแรกจับยืนให้รู้ว่าตัวเองมีขา กระโดดหรือตั้งไข่ก็ได้ ถ้าลูกเขายืนเฉยๆเนี่ย เราก็คอยประคองด้านข้าง อย่าให้ให้เขาได้แบบฝึกทิ้งน้ำหนักตัวลงบนเท้าของลูกเรา นี่ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สองก็คือ sit up ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ <laughs> ขอบคุณที่ติดตามการโตไปด้วยกัน Family Journey กับแม่ฟ่อนและลูกสตาร์คนะคะ โตไปด้วยกันค่ะ
บ๊ายบายนะครับ